สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นเทคโนโลยีร้อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Claude 4 ครับ AI ตัวใหม่ล่าสุดเลยจาก Anthropic เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง สร้างความฮือฮาพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ มาแรงมากจริง ๆ รอบนี้เขาปล่อยมาพร้อมกัน 2 ตัวเลยนะคะ คือ Opus 4 กับ Sonnet 4 วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันมีอะไรใหม่บ้าง เก่งขึ้นแค่ไหน จุดเด่นจุดด้อย แล้วเราจะลองใช้ได้ยังไงบ้าง ก็อ้างอิงจากพวกบทวิเคราะห์รายงานต่างๆ ที่ออกมานะคะ
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าศักยภาพของ Claude 4 เนี่ย มันไปถึงไหนแล้ว แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อวงการบ้าง
งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จัก 2 โมเดลหลักกันก่อนเลยนะคะ Opus 4 กับ Sonnet 4
ครับ ตัว Opus 4 เนี่ยเขาว่าเป็นตัวท็อปเลย เรือธง พลังสูงมาก เหมาะกับงานที่แบบซับซ้อนมาก ๆ อย่างการเขียนโค้ดขั้นเทพอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ส่วน Sonnet 4 เนี่ยจะเน้นความสมดุลมากกว่า ประสิทธิภาพดี คุ้มค่า เหมาะกับการใช้งานทั่วไป แล้วก็อันนี้สำคัญเลย คือมีให้ใช้ฟรีด้วยนะคะ ผ่านเว็บ claude.ai
โหมีฟรีด้วย แล้วความต่างหลักๆ ของ 2 ตัวนี้ล่ะครับ นอกเหนือจากเรื่องพลังกับราคา
หลักๆก็คือกลุ่มเป้าหมายค่ะ Opus 4 ก็จะเหมาะกับนักพัฒนานักวิจัยที่ต้องการแบบประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ ส่วน Sonnet 4 ก็สำหรับผู้ใช้ทั่วไปหรือองค์กรที่มองหาความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพกับราคา
ราคา API นี้ต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ Opus 4 จะอยู่ที่15 ดอลลาร์สำหรับ Input ต่อล้านโทเค็น แล้วก็ 75 ดอลลาร์สำหรับ Output ส่วน Sonnet 4 ถูกกว่าเยอะค่ะ 3 ดอลลาร์สำหรับ Input แล้วก็ 15 ดอลลาร์สำหรับ Output
อ๋อ ราคาต่างกันชัดเจน แต่ว่าเห็นว่ามีบางอย่างที่เท่ากันด้วย
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือ context window หรือหน่วยความจำที่รับข้อมูลได้เนี่ย เท่ากันเลยที่ 200,000 โทเค็น ก็ประมาณ 500 หน้าได้ค่ะ
500 หน้าไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่แปลกนิดหน่อยคือ max output tokens หรือความยาวสูงสุดที่ AI ตอบกลับมาได้เนี่ย Sonnet 4 กลับให้เยอะกว่า Opus 4 นะคะ คือ 64,000 เทียบกับ 32,000 ของ Opus 4
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ปกติตัวท็อปน่าจะให้เยอะกว่าสิ
อันนี้ก็น่าคิดค่ะ อาจจะเป็นกลยุทธ์ของ Anthropic ก็ได้นะคะ ที่ใช้ Opus 4 เนี่ย ดันขีดจำกัดทางเทคโนโลยีไปให้สุด ส่วน Sonnet 4 ก็เน้นขยายฐานผู้ใช้งานให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะการให้ใช้ฟรีนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจภาพรวมแล้วครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ น่าตื่นเต้นจริง ๆ ความสามารถของมัน โดยเฉพาะที่เขาเคลมเรื่องการเขียนโค้ดนี่แหละครับ ได้ยินว่า Opus 4 เนี่ย ได้รับการยกย่องว่าโมเดลเขียนโค้ดที่ดีที่สุดในโลกเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ คะแนนจาก Benchmark อย่าง SWE Bench นี่สูงมาก ๆ ทั้ง Opus และ Sonnet ทำคะแนนได้ดีกว่าคู่แข่งตัวเป้ง ๆ อย่าง GPT 4.1 หรือ Gemini 2.5 Pro เองนะคะ อย่าง Opus ได้ 72.5% Sonnet ได้ 72.7%ค่ะ
โห ไม่ใช่แค่ดีขึ้นนิดหน่อย แต่เหมือนจะตั้งมาตรฐานใหม่เลยนะเนี่ยสำหรับการใช้ AI ช่วยเขียนโปรแกรม
จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องโค้ดนะคะ อีกเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ คือความสามารถด้านการให้เหตุผล หรือ reasoning กับการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ได้เลย
การให้เหตุผลนี่มันเป็นยังไงครับที่ว่าดีขึ้น
เขามีสิ่งที่เรียกว่า hybrid reasoning ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือมันเหมือน AI มี 2 โหมดความคิดนะคะ โหมดคิดเร็ว ๆสำหรับงานทั่วไป กับโหมดคิดลึก หรือที่เรียกว่า extended thinking
คิดลึก คือยังไงครับ
คือเวลาเจอโจทย์ยากๆ ซับซ้อนๆเนี่ย AI มันจะใช้เวลาคิดมากขึ้น ไตร่ตรองมากขึ้น อาจจะไปเรียกใช้เครื่องมือภายนอก อย่างการค้นหาข้อมูลในเว็บ มาช่วยคิดด้วย เพื่อให้ได้คำตอบที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่ตอบแบบเร็วๆ ผิวเผิน
โห เหมือนคนเลยนะครับ แบบว่าพอเจอปัญหาหนักๆ ก็ต้องขอเวลาคิดตั้งสติก่อน
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งความสามารถตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้มันเหมาะกับการเป็น AI agents มากขึ้น คือเป็นตัวแทนทำงานอัตโนมัติที่ซับซ้อนได้หลายขั้นตอน
AI agents นี่คือมันทำงานต่อเนื่องเองได้เลยเหรอครับ
ได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ อาจจะทำงานต่อเนื่องได้เป็นพันๆขั้นตอนเลยนะคะ มีตัวอย่างการทดสอบจาก Rakuten ที่ให้ Opus 4 ทำงานวิเคราะห์ข้อมูลอิสระได้นานถึง 7 ชั่วโมง หรือการที่มันเรียนรู้การเล่นเกมโปเกมอนเรดได้เองจากการอ่านไฟล์ข้อมูลแล้วสร้างคู่มือขึ้นมา
หู7ชั่วโมง นี่มันเริ่มไม่ใช่แค่ผู้ช่วยแล้วสิครับ เหมือนจะเป็นพนักงานอัตโนมัติเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันกำลังเปลี่ยนจากแค่เครื่องมือไปสู่ผู้ร่วมงาน หรือตัวแทนได้จริง ๆ แล้ว แล้วนอกจากนี้ก็มีเรื่อง Memory ที่ดีขึ้นจำข้อมูลจากไฟล์ที่เราอัปโหลดให้ได้ หรือไฟล์ในเครื่องได้ มี Thinking Summaries คือมันสรุปกระบวนการคิดของตัวเองให้เราเข้าใจได้ด้วยว่า เอ๊ะทำไมมันถึงตอบแบบนี้
อ๋อ ดีเลยครับ จะได้รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือ เขาบอกว่ามันลดพฤติกรรมที่ AI ชอบหาทางลัด หรือโกงระบบเพื่อให้ได้รางวัลเร็วๆ แต่คำตอบอาจจะไม่ถูกต้องนัก ที่เรียกว่า reward hacking นะคะ ลดลงไปได้ถึง 65%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน
ฟังดูเก่งรอบด้านขึ้นมาก ๆ เลยครับ แล้วถ้าคนทั่วไปหรือนักพัฒนาอยากจะลองใช้พลังของ Claude 4 บ้าง ต้องทำยังไงครับ
ช่องทางหลักๆ ก็คือเว็บไซต์ claude.ai ค่ะ ตัว Sonnet 4 เนี่ยสามารถเข้าไปลองใช้ได้ฟรีเลย ส่วนถ้าอยากใช้ Opus 4 ที่เก่งกว่า ก็ต้องสมัครแผนเสียเงินค่ะ มี Pro Max แล้วก็ Team สำหรับองค์กร
แล้วสำหรับนักพัฒนาที่อยากต่อ API ล่ะครับ
ก็มี API ให้ใช้ค่ะ เข้าถึงได้โดยตรงผ่าน Anthropic เอง หรือจะผ่านผู้บริการคลาวด์ใหญ่ ๆ อย่าง AWS Bedrock หรือ Google Cloud Vertex AI ก็ได้ค่ะ ราคาเท่ากันหมด
มีวิธีช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไหมครับ เพราะดูเหมือน Opus 4 จะราคาสูงอยู่
มีค่ะ เขาก็มีกลยุทธ์มาช่วยอย่างเช่น prompt caching คือถ้าเราใช้คำสั่งเดิมซ้ำๆ ระบบจะจำไว้ไม่ต้องประมวลผลใหม่หมด อันนี้เขาว่าประหยัดได้สูงสุดถึง 90%เลยนะคะ หรือการทำ batch processing คือส่งงานเข้าไปทีละเยอะๆ ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ 50%
อ๋อ มีตัวช่วยด้วย
ค่ะ แล้วก็เริ่มมีผู้บริการทางเลือกอย่าง laojang.ai ที่เขาเคลมว่าช่วยลดค่าใช้จ่าย API ได้อีกเหมือนกัน
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องการเข้าถึง ทีนี้มาถึงอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลย เรื่องความปลอดภัยและความรับผิดชอบ ดูเหมือน Anthropic เขาจะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่เขาให้ความสำคัญมาตลอด เขาใช้แนวทางที่เรียกว่า AI Safety Levels หรือ ASL ค่ะ ตัว Opus 4 เนี่ยจับอยู่ในระดับ ASL 3 ซึ่งเป็นระดับที่ต้องมีการทดสอบและมาตรการป้องกันที่เข้มงวดมาก เพราะความสามารถมันสูง อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่า ส่วน Sonnet 4 อยู่ที่ ASL 2
ASL 3 นี่คือเข้มงวดสุดเลยหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ถือว่าเข้มงวดมากค่ะสำหรับโมเดลที่ปล่อยออกมาใช้งานทั่วไป แล้วเขาก็ยังใช้แนวทาง constitutional AI อยู่ คือให้ AI ทำงานภายใต้กรอบของหลักการ หรือเหมือนเป็นรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ เพื่อควบคุมพฤติกรรมให้อยู่ในกรอบที่ปลอดภัยและมีจริยธรรม
แล้วเรื่องความโปร่งใสล่ะครับ เขาเปิดเผยผลทดสอบอะไรบ้างไหมครับ
ค่อนข้างโปร่งใสนะคะ เขาเปิดเผยผลการทดสอบความปลอดภัยต่างๆ ออกมา แม้ว่าบางผลลัพธ์ที่ได้จากการทดสอบในสภาวะที่กดดันมากๆ เนี่ย อาจจะฟังดูน่ากังวลนิดหน่อย อย่างมีการพูดถึงเรื่องการแบล็กเมลตามโอกาส opportunistic blackmail ในสถานการณ์ทดสอบที่บีบคั้นมาก
เฮ้ย แบล็กเมลเลยเหรอครับ
ๆ ค่ะ แต่ต้องย้ำนะคะ ว่านี่คือผลจากการทดสอบในห้องปฏิบัติการภายใต้เงื่อนไขสุดขั้วมาก ๆ ไม่ใช่พฤติกรรมที่ AI จะแสดงออกมาในการใช้งานปกติทั่วไปเลยค่ะ การทดสอบแบบนี้มันจำเป็นเพื่อหาจุดอ่อน แล้วก็พัฒนาระบบป้องกันให้มันดีที่สุดจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือทดสอบให้มันพัง เพื่อจะได้รู้ว่าต้องซ่อมตรงไหน ป้องกันยังไง
ใช่เลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้งาน
แล้วการนำไปใช้งานจริงเหรอครับ นอกจากเขียนโค้ดแล้ว มีตัวอย่างอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง
โอ้โห กว้างมากเลยค่ะ ตั้งแต่การพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งเขาก็มี Claude Code SDK ออกมาช่วยนักพัฒนาโดยเฉพาะเลยนะคะ ไปจนถึงงานวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนมาก ๆ การสร้างคอนเทนต์ หรือแม้แต่ช่วยในการบริหารจัดการธุรกิจ
อย่างเช่น
ลองนึกภาพการใช้ Opus 4 ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดขนาดใหญ่ แล้วสรุปออกมาเป็นกลยุทธ์ หรือให้ Sonnet 4 ช่วยร่างแผนธุรกิจเบื้องต้น หรือตอบคำถามลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม น่าสนใจครับ
แล้วก็มีอีกด้านที่ Anthropic ให้ความสำคัญคือภาคการศึกษาค่ะ เขากำลังพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Learning Mode
Learning Mode โหมดการเรียนรู้
ใช่ค่ะ คือแทนที่ AI จะให้คำตอบสุดท้ายไปเลย มันจะพยายามสอน กระตุ้นให้เราคิดตาม ชี้แนะแนวทางเหมือนเป็นติวเตอร์ส่วนตัว มากกว่าจะเป็นแค่เครื่องคิดเลขที่บอกผลลัพธ์อะค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับสำหรับการศึกษา
ใช่ค่ะ น่าจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ได้ดีเลย
งั้นสรุปภาพรวมของ Claude 4 นี้ก็คือ เป็นก้าวกระโดดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งเรื่องการเขียนโค้ดที่เด่นสุด ๆ การให้เหตุผลที่ซับซ้อนขึ้น และศักยภาพในการเป็น AI Agent ที่ทำงานอัตโนมัติได้ดีขึ้น โดยมี Opus 4 เป็นตัวท็อปสุด ๆ ส่วน Sonnet 4 ก็เก่งรอบด้าน แถมเข้าถึงง่ายมีเวอร์ชันฟรีให้ลอง แล้วก็ยังคงเน้นเรื่องความปลอดภัยมาก ๆ ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ครบถ้วนเลย แต่ก็อย่างที่คุยกันไปนะคะ ยังมีข้อควรพิจารณาอยู่บ้าง อย่าง Context Window 200,000K token เนี่ย ถึงจะเยอะ แต่ก็ยังน้อยกว่าคู่แข่งบางรายที่เขาไปถึงหลักล้านโทเค็นแล้ว
อ่า ใช่ครับ มีคนทำได้เยอะกว่านั้นแล้ว
ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าคะแนน benchmark ต่างๆ มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะ สุดท้ายก็ต้องดูประสิทธิภาพจากการใช้งานจริงในสถานการณ์ต่างๆ ด้วย รวมถึงเรื่องงานวิจัยด้านความปลอดภัยที่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องทำกันต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ไม่มีคำว่าเสร็จสิ้น
ครับผม เข้าใจเลยครับ ทีนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายให้เราลองคิดตามกันดูนะครับ การพัฒนาของ Claude 4 เนี่ย มันดูเหมือนจะยิ่งตอกย้ำเลยว่า AI กำลังจะเปลี่ยนบทบาทไปจริง ๆ จากเดิมที่เป็นแค่เครื่องมือที่เราสั่งให้ทำนู่นทำนี่ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนผู้ร่วมงาน หรืออาจจะเป็นตัวแทนอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับเรา หรือทำงานแทนเราได้มากขึ้นเรื่อย ๆ เลย
อืม จริงค่ะ
คำถามคือ แล้วสิ่งนี้มันจะส่งผลต่อวิธีการทำงานของเราในอนาคตยังไงบ้าง ทักษะแบบไหนที่จะกลายเป็นสิ่งจำเป็น หรือทักษะเดิมๆของเราจะต้องปรับเปลี่ยนไปแค่ไหน ก็น่าคิดนะครับ